สวัสดีค่ะมาพบกับ Pui uk-supon Channel นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยว เย็นนี้นะคะปุ้ยกินขนมจีนนะคะปุ้ยทำน้ำยาหมูนะคะอ่าให้ดูก่อนนะคะน้ำยาหมูนะคะ <laughs> แต่วันนี้ไม่มีผักนะคะผักหมดนะคะ แต่ว่าก็ทานเหมือนเดิมค่ะตามภาษาปุ้ยนะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามากดไลค์นะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วอย่าลืม ไอ้นี่ให้ปุ้ยด้วยนะ อืม โอ้นะคะ จีนจีน คือก็แบบ ไปทางยำมากกว่านะ ก่อนอยู่อายุพี่น้องเอ้ยเป็นตาแสบค่ะค่ะวันนี้ มีแต่พริก มาเด้อจ้ากินขนมจีนด้วยกัน ขนมจีนน้ำยาอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มีผักคำนี้ จะไปทางแบบว่าซาวเอาสมากกว่า
You're not going to Bible? No, I fucking lost license for two years, sure. I don't even get be able to get a provisional for two for another year and a half.
Yeah.
Whatever. Yeah.
พอดีเพื่อนเพื่อนแฟนมานะคะเดี๋ยวยังไงผู้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงก็
hundred percent.
พี่ก้นขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดี
Do you have That's um, sexy Martin is maybe bully.